คุณแม่เก็บตัวพี่ชายของป่านไว้แต่ในบ้านมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ตั้งแต่ที่เราย้ายบ้านใหม่ครับ
ทำไมอ่ะ คุณแม่ให้เหตุผลไหมว่าเพราะอะไร
คุณแม่กลัวว่า มีคนมาล้อว่าว เหมือนที่เราโดนบ้านเก่า
แต่ว่าวก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่มีสังคม ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าป่านมีพี่ชายฝาแฝด ครูว่ามันไม่ยุติธรรมนะ ป่านครับ ครูถามตรงๆนะ แม่เคย ลงโทษว่าวกับป่าน ด้วยวิธีรุนแรงไหมครับ เช่น ตี
ไม่เคยครับ อย่างเก่งคุณแม่ก็แค่เงื้อมือ บางทีก็
ก็อะไร
ร้องไห้ครับ คุณแม่ร้องไห้บ่อยมาก ตั้งแต่คนที่พ่อหายไป พวกผมก็ร้องไห้ แต่ไม่กล้าให้แม่เห็น พ่อก็เลยอยากแสดงไวโอลิน เพลงที่พ่อแต่งให้แม่ อยากให้แม่ภูมิใจในตัวว่าว และอยากให้แม่ ไม่อายที่มีลูกอย่างว่าว